สวัสดีครับ อ่าใครมีคำถามลูกสั้นถามเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ใครมีคำถามลูกสั้น ถามเข้ามาได้เลยนะครับ มาเลย หญ้าเตียนนะพี่หญ้าเตียนเนี่ยควรชิปหรือพิษ
pitch นะไม่ควรชิป
หญ้าเตียนควรพิษนะ
อ่า
ควรที่จะพิษ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชิปนะ
ใช่ใช่
อ่า หญ้าเตียนควรจะชิปเอ้ยควรจะพิชไม่ใช่ไม่ใช่ ชิป
Pitch and run อ่ะ pitch and run คือไม่ควรจะ chip
อ่า
chip จะหลังลูกง่าย
ชิปจะหลังลูกง่ายนะครับ เวลาพิษหรือชิปต้องขึ้น ออกนอกเข้าในใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ pitch กับ chip ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องออกนอก pitch ถ้ายิ่งออกนอกมากยิ่งยิ่งทำให้เราเฉือนลูกง่ายไงมันจะเป็นหลังลูกเยอะ
อ่าอันนี้มันมันชิปเออมันพิษพิษหรือชิปอ่ะ ก็
อันนี้อันนี้ pitch
พิษก็คือพิษออกนอกเข้าใน
คือคือตรงเลย
อ่าพิษ
ถ้าชิปออกนอกเข้าในนิดนึง
อ๋อถ้าชิปออกนอกเข้าใน
pitch จะไม่ต้องเป็นต้องขึ้นออก
อ๋อพิษขึ้นตรงลงตรง
pitch นะ ลงตรงลงตรงมันจะง่ายขึ้นป่าไงอ่า
อ่า ตีเหมือนกับตีเหล็กนะ
ใช่ใช่เอ้ยตีเหล็กมันก็เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะแต่นี่ว่า pitch เนี่ยลูกลูกลูกเหมือนกับลูกไม่มีหญ้า
อ่า
โล้น เราไม่ควรจะขึ้นออกขึ้นออกปุ๊บมันจะลงมาเฉือนมากไป
อืม อืม ห้าสิบหลาพี่สราวุธห้าสิบหลาตกหยุดทำอย่างไรครับ
อืม คือส่วนมากนะครับส่วนมาก ถามข้อนี้เยอะเพราะว่าห้าสิบหลาใช้ลูกตกหยุดคือเขายืนค่อนข้างซ้ายนิดหน่อยเพราะว่าแล้วก็เปิดเปิดหน้าเหล็กช่วย เปิดหน้าเหล็กแล้วขึ้นเอาอิน คล้ายๆฟอปอะแต่มันไม่ใช่ฟอปผ่าน
อืม
ขึ้นไม่ต้องหาข้อมือเยอะ
อ่าฮะ ลูกลัน จะท็อปเวลาอยู่หญ้าเตียนเตียนตลอดเลย
ลูกรันส่วนมากนักนักกอล์ฟที่จะออกไปชิปลูกรันจะมันมาค่อนค่อนข้างซ้ายไง
อืม
แต่นี่ว่าลูกรันควรจะมาอยู่ข้างค่อนขวาหน่อย
อืม
ขึ้นเหมือนพัตเตอร์ลูกรันเหมือนพัตเตอร์ขึ้นลงตรง
อ่า อ่าลันนี่ก็คืออยู่เดินอยู่นอกเท้าขวาเลยนะ
ไม่ไม่นอกก็อยู่เท้าขวาเลยปลายเท้าขวาอ่า
อยู่ตรงกับเท้าขวาเลย อืม ชิประยะห้าสิบหลาต้องหักข้อมือเปล่าครับ
ไม่ไม่ต้องให้ไม่ต้องหัก
ชิปห้าสิบหลาก็ไม่ต้องหักเหรอครับ
ใช่ใช่ คือชิปห้าสิบหลาถ้าบางคนหักข้อมือขึ้นเยอะไม่ใช่ในทรายคือขึ้นนิดนึงมันจะเป็นตั้งฉากมันขึ้นไปเองไม่ต้องหักข้อมือ
อืมหมุนหัวไหล่มันจะตั้งฉากขึ้นไปเอง
เออพอมุมเมื่อไหร่ตั้งฉากเอง
อ่า
ถ้าลงมาก็จะหมุน
แล้วไม่ใช้สะโพกช่วย
แต่โพกมาก็ใช้ดึงซ้ายมาหมดเลยถึงทางซีกซ้ายมาอืม
อืม ใช้ดึงทางซ้ายมามาหมดเลยนะ
ครับ
เออไม่ต้องมีหักข้อมือขึ้นปุ๊บมันจะตั้งฉากเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่า
หมุนหัวไหล่ปุ๊บเนี่ยมันจะตั้งฉากเอง
เออ แล้วไม่ใช่ลูกระเบิดทรายไม่ใช่ลูกฟอปไม่จำเป็นหักข้อมือ
อืม ใครมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกอยู่ขวางกรีนแต่ธงปักอยู่ทางลาดลงเล่นยังไงครับ
ขวางกินแบบไหน
ลูกอยู่ขวางกรีน
ใครแล้วก็ถามไปทิ้งแล้วมั้ย
อืม
ขวางกิน
สวัสดีครับพี่ธนงครับสวัสดีครับนะครับห้าสิบหลาใช้แรง ห้าสิบหลาใช้แรงส่วนไหนครับ
คือซีกซ้ายหมดอะ มันต้องปกติอะ
ใช้ซีกซ้ายหมดเลยครับซีกซ้ายหมดเลยพี่สราวุธ
อ่าใช่ เพราะมันไงมันต้องดึงซ้ายมาดึงซ้ายผ่านมาแล้วก็ฝามตัวอยู่แล้วฝามตัวตาม
อ่าฮะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ฮะ ลูกอยู่ขอบกรีนขึ้นเนินเล็กน้อย เล่นอย่างไรที่จะไม่ให้ชึกหรือลอดลูกครับ
คือส่วนมากมันอยู่ขนาดไหนอะเพราะว่าถ้าขึ้นกรีนส่วนมากถ้าขึ้นชันปุ๊บส่วนมากจะเล่นลูกรันขึ้นไปอะ
อ่า
อ่าไม่ควรเล่นล็อบเล่นล็อบจะชึกง่ายเพราะ ขึ้นเนินเนี่ยมันจะย้อนหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ่า
ยังไงก็ย้อนหญ้า
อ่า
ควรจะรันขึ้นไป
ควรจะรันขึ้นไปฮะ
อ่า
ลูกขึ้นเนินเล็กน้อยนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเอ่อกรีนยกเนี่ยก็ควรจะพิษเข้าไปหรือเปล่า
ใช่พิษเข้าไป
อ่าถ้ากรีนยกก็ควรจะพิษเข้าไป
อ่า
อืม ระยะ เวลาชิปขึ้นกรีนระยะห้าหกสิบหลา ลูกสไลด์ออกขวาทุกครั้งแก้อย่างไรครับ
อ๋อ พยายามจะดึงมือซ้ายพยายามจะดึงมือซ้ายเวลาลงไม้มือซ้ายก็อยู่อย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่ามันล็อกลำตัวเป็นไปได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ไม่มันเฉือนไง
อ่า
มันเฉือนมากเฉือนมือซ้ายอย่างเงี้ยเวลาลงมาเนี่ยมือซ้ายเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เฉือน
อ่า อ่า
ถ้ามือซ้ายลงมาอย่างเงี้ยมันจะไม่เฉือน
อืม
อืมส่วนมากมือซ้ายจะตั้งไง
มือซ้ายมันจะตั้งมากเกินไป
อ่าตั้งมากไปเฉือนหมด
อืม
เวลาลงเนี่ยมือซ้ายมันจะตั้งขึ้นอย่างเงี้ยมันจะเฉือนก็มันก็ต้องใช้ตัวช่วยมันก็ดึงเข้า
อ่า หมุนลำตัวออกหาเป้าหมาย
ใช่
อย่าล็อกลำตัวด้วยนะ
ใช่อ่า
นะครับ เอ่อห้าสิบหลาควรใช้กี่องศาถึงจะเหมาะสมครับ
ถ้าเป็นโปรก็ใช้หกสิบ หกสิบห้าสิบแปด
อ่า
ไปส่วนมากส่วนก็ห้าสิบหกหกสิบ
อ่า
ลูกจะได้ผลกว่ากันเยอะเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าลูกจะตกหยุดกว่ากัน บางคนก็ใช้ห้าสิบหกถ้าถนัดห้าหกก็ได้
ห้าหกห้าสี่ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ห้าสี่ยาก ห้าสี่นี่เวลาเหมือนเหมือนกับรันอ่ะแต่นี้ว่าลูกจะหยุดยากกว่าห้าสิบหกห้าสิบ
อืม สวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับใครมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะครับเกี่ยวกับการเล่นลูกสั้นนะครับ ถามเข้ามาได้เลยนะครับ ระยะสิบหลายี่สิบหลาสามสิบหลาสี่สิบหลาเนี่ยเล่นอย่างไรผมเล่นชึกเป็นประจำครับ
มาตรงนี้ว่าสิบหลา สิบหลาขึ้นตรงลงตรงใช่ไหมสิบหลาขึ้นตรงลงตรงก็ปล่อยแค่นี้
อ่า
พอยี่สิบหลาขึ้นสูงลงหน่อยแล้วก็ตีลงไปเท่าที่ขึ้น
อืม
ขึ้น
ยืนเปิดเล็กน้อยป่ะครับ
ยืนเปิดยืนเปิดแน่ ถ้ายืนตรงๆยืนตรงๆไม่ยืนตรงๆเป็นเป็นคือว่ามันจะเป็นอินเอาไตอินหมดถ้ายืนตรงๆส่วนมากจะยืนอย่างเงี้ย เป็นเอาไตอินหมด
อืม
ถ้ายืนเปิดนิดนึงขึ้นตรง อย่างนี้
ยืนเปิดเล็กน้อยขึ้นตรงลงตรง
ใช่
อืมยืนเปิดเล็กน้อยขึ้นตรงลงตรง
อืม
ใครนึกคำถามออกถามเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกตกหลังกรีนแต่ธงอยู่หน้า ลงเนินมากควรเล่นอย่างไรดีครับ
เล่นล็อบ เปิดหน้าเหล็กเยอะๆ เล่นล็อบอยู่เท้าซ้ายลูกอยู่ค่อนข้างเท้าซ้ายเปิดล็อบขึ้นมาอย่างนี้
อ่าฮะ
ขึ้นชันหน่อยขึ้นหักข้อมือชันหน่อย
อ่าฮะ
ส่วนมากเวลาลงมาเนี่ย พยายามดึงเข้ามาดึงเข้ามาหาตัวแต่ไม่ใช่เฉือนดึงเข้ามาหาตัวเฉย
อืม นะครับแล้วก็ตีให้ลูกเอ่อชิปให้ลูกพุ่งต่ำ ทำไงครับให้ลูกพุ่งต่ำ
<laughs> ชิปให้ลูกต่ำโอ้โหลูกนี้ตรงนี้ต้องฝึกเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งชิปให้ลูกพุ่งต่ำเนี่ยเวลาลงมามันต้อง ใช้เฉือนเข้ามาเนี่ย follow ยาว คือว่าตีหยุดไม่ได้ตีหยุดตีหยุดแล้วลูกจะขึ้นสูงหมด
อ่า ต้อง follow through ส่งยาว
ใช่ใช่ <coughs> มันเหมือนกับให้ลูกพุ่งต่ำเนี่ยแล้วก็เฉือนเข้ามานิดๆแล้วก็มือ ปล่อยไป
อืม เทคนิคการวางหน้าเหล็กก่อนชิปอะครับควรวางยังไงครับ
คือมันแล้วมันแล้วแต่คนถนัดนะบางคนก็ตั้งบางคนก็เปิดนิดๆใช่ไหม
อืม
บางคนก็หยิบมาตั้งเทคนิคเวลาหยิบตั้งคือเทคนิคการที่ตั้งลูก เข้าหาเป้าหน้าเหล็กเข้าหาเป้าคือพยายามจับมือขวาก่อนนะจะพยายามจับมือซ้ายมือซ้ายแล้วมันจะยกเปลี่ยนบ่อยจับมือขวาปุ๊บให้หน้าเล็งตรงแล้วก็โอเคอ่ะ
อืม อืมแหมชิปสวยๆงั้นเลย
อืม
เออพี่กบครับลูกตกบนพื้น ดินล้นๆ ต้องตีแบบไหน
ลูกตกบนดินล้นๆมันก็คล้ายๆกับตีบังเกอร์ทรายแต่ไม่ได้หักข้อมือขึ้นนะ
อ่า
ค่อนข้างลูกค่อนข้างมาทางขวานิดๆอย่าไปอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายลูกมันจะ
อ่า
reverse กลับมาเออส่วนมากแต่น้ำหนักจะ reverse กลับมากลัวกลัวหลังลูกเลยต้องไปหลังลูกอยู่ค่อนข้างขวานิดๆแล้วก็ตีพยายามตีที่ลูก
แล้วก็แฉะกึ่งโคนควรอ่าแกะแจกแฉะกึ่งโคนครับใต้ต้นไม้สวิงเต็มได้ใช่ไหมครับ แฉะที่แฉะกึ่งโคนอ่ะ
ได้ได้ สวิงเต็มได้แต่ไม่ควรจะตีอัดไม่ควรจะตีอัดแฉะขึ้นโคนไม่ควรตีอัดควรจะตีเด็ดแล้วผ่านไป
เอ่อพี่ณัฐเกียรติครับห้าสิบแปดองศาได้ใช่ไหมครับเวลาที่จะเล่นห้าสิบหลา
ได้ได้ <coughs> ห้าสิบแปดหกสิบเล่นได้ห้าสิบหลาเล่นได้หมด <coughs>
เอ่อเล่นในลายหญ้ายาวอะครับละรับอะเล่นในลายหญ้ายาวอะรับอะฮะต้องเล่นยังไงฮะ
ใน
รับอะฮะจะเล่นให้ผ่านรับอะฮะ
คือใน rough เนี่ยส่วนมากทุกคนจะคิดว่าตีที่ลูกหมดแต่ว่าจริง rough เนี่ยเวลาหญ้ายาวไม่ควรจะตีที่ลูกควรจะตีหลังลูกนิดหน่อยแล้ว follow ผ่านไปไม่ควรตีแช่ ตีแช่ลูกจะลอดลูกหมด
ชิปให้มีสปินหรือวิ่งน้อยทำอย่างไรครับ
<laughs> ที่มีสปริงวิ่งน้อยเปิดหน้าเหล็กหน่อยครับพยายามตีหมุนซ้ายให้เร็วๆอ่ะหมุนซ้ายเร็วฝามันยังไงฝาก็สอดอยู่แล้วฝาสอดปุ๊บมันก็จะหยุด
อืม สวัสดีครับพี่กบครับสวัสดีครับ พี่จิรวัตรสวัสดีครับ พี่ณัฐเกียรติสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ นะแล้วก็ นะใครมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ธนงสวัสดีครับ ใครมีคำถามสามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับ เวลาชิปนะครับไม่มีการหักข้อมือนะครับ
ชิปคือไม่ใช่ flop ถ้า flop หักข้อมือ
อ่า
ถ้า flop ก็ระเบิดทรายใช้หักข้อมือนิดนึงแต่ชิปไม่ควรจะหักข้อมือ
อ่า อ่า อ่าใช้หัวไหล่ turn เอา
ใช่
เล่นระยะร้อยหลาควรเล่นด้วยเหล็กอะไรครับ
ร้อยหลาควรจะเล่นคือส่วนมากถ้าเป็นโปรก็ตีห้าสิบสี่ห้าสิบสอง
ห้าสี่ห้าสอง
amateur ควรจะเล่น pitching pitching ได้ครับ
คุณกุ๊กไก่ครับห้าสิบเจ็ดสิบหลาแช้งบ่อยมากเลยเล่นยากแก้อย่างไรครับ
ร้อยหลา ส่วนมากห้าสิบเจ็ดสิบหลาแช้งเพราะว่าเราลงไม้ปุ๊บน้ำหนักมันลงหัวไงเพราะน้ำหนักลงหัวปุ๊บมันยั้งพวกนี้ส่วนมาก
ไปยืนปลายเท้าเกี่ยวข้องไหมครับน้ำหนักอยู่ปลายเท้า
ไม่ ไม่เกี่ยวเพราะว่าหนึ่งเขายืนโอเคทุกคนนะยืนเซตท่าดีแล้วแต่เวลาลงปุ๊บมันจะลงไปเงี้ยหัวมันจะขมำกลัวกลัวไม่ไป
อ่า
เพราะว่าตีกึ่งกึ่งไม่เต็มที่กึ่งครึ่งกึ่งกลางเนี่ยมันจะเป็นล็อกหมดแหละ พอล็อกปุ๊บน้ำหนักมือซ้ายก็จะเป็นอย่างงี้มันกระแช้งดันออกไปเลย
อืม
พอมันตีแล้วมันมันไม่กล้าตีอย่างเงี้ย
อ่า หลังจากได้คำแนะนำจากโปรล่าสุดไปออก ไม่ได้ใช้พัตเตอร์เลยครับ ดำทุกหลุมเลยโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับเยี่ยมมากเลย
ดำมันหน้าดำ
เยี่ยมมากเลย แล้วลูกสั้นนะฮะฉึกบ่อยๆครับมันเกิดจากอะไรและควรต้องแก้ยังไงฮะ
ส่วนมากลูกสั้น อันนี้มันเป็นคนเวลาเวลาลงไม้เวลาจดไม้เสร็จแล้วหน้าจะไม่ค่อยอยู่หน้าจะไปที่เป้าหมาย แล้วมือจะหยุด
อ
อ่าอย่างเงี้ยืมือจะหยุดปุ๊บมันก็อยู่อย่างนี้หมดอ่า
ม อื มแม่แม่อันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งมากเลยใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะครับลูกเวลาเล่นแล้วชอบฉึกอ่ะชอบชอบฉึกนะครับ เวลาจะเล่นเนี่ยแล้วชอบฉึกเนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่ว่าหน้าเราหันไปมองเป้าหมายนะครับแล้วก็ไปหยุดมือ
คือไม่กล้าไงเวลาจริงๆแล้วหน้าไม่ค่อยอยู่วันนี้
อ่า
พอส่วนมากจะไป อ่าหน้าไปเป้าแล้ว
ก็หยุดมืออืมอันนี้ดีมากเลย
ใช่
นะครับพี่ธนกิจครับ เอ่อแก้มือซ้ายยกเฉือนลูกทำอย่างไรครับ
มือซ้ายยก
อ่า
เวลาลงมามือซ้ายยกอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าเฉือนลูก
เวลาลงปุ๊บพยายามทิ้งน้ำหนักตัวมาทางซ้ายให้ได้ทิ้งน้ำหนักตัวมาทางซ้ายแล้วมือมันจะไม่ยกขึ้น
ถ่ายน้ำหนักไปทางซ้าย
อ่ะไม่ใช่เวลาลงไม้ปุ๊บให้น้ำหนักมาทางซ้ายให้ได้อ่าให้ซ้ายปุ๊บมือจะไม่ยกถ้าน้ำหนักอยู่ตรงนี้ตรงกลางกับขวาเมื่อไหร่ยกหมด
อ่า อืมน้ำหนักอยู่ขวาเมื่อไหร่ซ้ายยกหมด
ใช่
อืม ตีไม้ผ่านลูกไปแล้วแขนไหล่มือ ตีไม้ผ่านลูกไปแล้วแขนไหล่มือควรทำครับหกสิบหลา ควรทำยังไงครับ
คือมันก็ปกติถ้าตีผ่านลูกไปแล้วตีผ่านลูกแขนไหล่มือก็ ก็อยู่ลักษณะเป็นอย่างนี้หมดฮะ
ห้าหกองศาใช้ระยะเท่าไหร่ครับ ควรใช้ระยะเท่าไหร่ครับ
คือ ไม่เกินแปดสิบ
ห้าหกองศาไม่ควรใช้เกินแปดสิบนะครับ พี่นพพงศ์ ใครมีคำถามดีๆถามเข้ามาได้เลยนะครับ สอนชิปห้าสิบล้านหน่อยครับ
นี่ครับชิปห้าสิบหลาค่อนข้างยืนค่อนข้างมาทางซ้ายนิดนึงแต่ไม่ใช่นี่ open นะมันก็อยู่ค่อนข้างกลางกับขวาอ่าขึ้นไม้ก็โอเคอย่างนี้ใช่ไหลปุ๊บขึ้นมาไหลปุ๊บ ใช่ไหมลงไม้อย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ผ่าน
อืม
เนี่ยลงไม้ปุ๊บ
ขึ้นตรงลงตรงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อย่าหักข้อมือ
ไม่ต้องหักข้อมือนะห้าสิบหลาเนี่ยนะครับก็คือการเล่นห้าสิบหลาชิปห้าสิบหลาเนี่ยใช้หมุนหัวไหล่เลย
ใช่อืม เมื่อไหร่ก็
หัวไหล่เทิร์นขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นตรงลงตรง
ใช่ เพราะเรายืนเปิดอยู่แล้วยังไงมันก็เหมือนกับยืนมีเฉือนกันมาแต่จริงไม่ใช่เฉือนมันจะลงมาตามตัว
อืม อืม
ลงมาตามตัวเราที่ยืนอ่า
อื ม พี่ภาคภูมิครับตีแล้วแช้งครับโดนคอครับ
อ๋อนี่ยืนใกล้ครับ อันนี้ยืนใกล้แน่นอนเลยเพราะเวลาทุกคนจะยืนอย่างนี้ ง่ายใช่ไหม
อ่า
เวลาจังหวะลงมาโอเคดึงเข้ามามันก็ดีถ้าลงสอดตรงๆเมื่อไหร่ก็จะแช่งหมด
อืม
อ่า
อ่ายืนใกล้เกินไป
ใช่
อืม พี่วอเตอร์แมนตีเหล็กไม่ผ่านลูกจะขุดดินเป็นส่วนใหญ่แก้ไงครับ
<laughs> ส่วนมากส่วนมากเป็นอย่างนี้เยอะว่าว่านักกอล์ฟใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้หมดเวลาลงไม้ปุ๊บ เออ ทุกคนอะ ลงมาเนี่ยข้อแรกมือมันแน่นเกินไปมันเกร็งเกินไปมือมันเกร็งเกินไปเสร็จพอมือเกร็งเกินไปปุ๊บมันจะไม่ค่อยลงใช่ไหมข้อที่สองก็มาน้ำหนักมันกลับมาที่เดิมเนี่ยน้ำหนักมันกลับมาที่เดิมก็จะเป็นอย่างนี้หมด
อืม
มันไปไม่ได้
เอ่อมัน reverse น้ำหนักกลับ
ใช่
การตีตัดรับตียังไงครับ
ตีตัดรับลูกลูกลูกลักษณะไหนครับลูกลักษณะลอย
ลูกลูกจมครับ
ลูกจมตีตัดไม่ได้ลูกจมตีตัดไม่ได้ต้องตีอัดไปหลังลูกนิดแล้วก็ follow มาตีลูกจมยังไงก็ตีอัดตีตัดไม่ได้
อืม พี่บอวิทยาเวลาแบ็คแขนตึงกับงอ ระยะต่างกันไหมครับ
ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะใช่ไหมฮะ
อ่าคือแขนงอเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ข้อมือเยอะกว่าถ้าแขนตึงเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้
อืม
แขนตึงไปเราลงมามันจะตึงขึ้นตึงลงถ้าแขนงอปุ๊บมันจะเป็นดีดอย่างนี้หมด
อืม ก็คือระยะจะไม่ดี
จะย้ายคือบางครั้งมันก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้บางครั้งแล้วแต่คนถนัดถ้าคนถนัดแขนงอปุ๊บเขาตีได้ถนัดตีไกลได้แต่ไม่ไม่ค่อยคงที่
อ่า อืม ระยะเจ็ดสิบหลาเซตตัวอย่างไรหัวอยู่หลังลูกไหมครับ
ก็ค่อนข้างหัวหลังลูกนิดๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่าก็เหมือนห้าสิบอ่ะ ก็เหมือนก็ทิปห้าสิบหลาขึ้นเหมือนกันแหละ
อืม นะครับแล้วก็ Chip and run กับชิปแล้วหยุด วงต่างกันยังไงครับ
Chip and run chip and run chip and run
อ่าฮะ กับชิปแล้วหยุด
chip แล้วหยุดส่วนมากจะใช้ส่วนมากจะดึงข้อมือไงจะดึงข้อมือกับหัวไหล่ขึ้นมาจะหยุดถ้า chip and run ให้วิ่งมันก็ follow ใช่ไหมฮะ
อ่า
ถ้าชิปหยุดปุ๊บมันจะยกหัวไหล่ขึ้นมายกหัวไหล่มือมันจะยกขึ้นมาลูกจะหยุด
อืม
<coughs>
พี่ภาคภูมิครับตีเก้านาฬิกาได้ระยะเท่าไหร่ครับ แล้วแต่คน
ใช่ ข้าวนาฬิกาแล้วแต่คน
แล้วแต่คนครับ นะครับ อ่ะใครยังมีคำถามไหมฮะ นะครับห้าสิบแปดตีเจ็ดสิบหลา
ใช่
ชอบเข้าซ้ายครับเออ
ห้าสิบแปดตีเจ็ดสิบหลาเข้าซ้ายหนึ่งข้อส่วนมากจะขึ้น in
อ่า
นะ จะขึ้น in หมดพอ in ปุ๊บกลับมาก็เป็นตะวะเป็นแบบใช้ข้อมือตวัดเข้า
อ่า อ่า เอ่อเข้าข้างในพูดง่ายว่ะ
ใช่อ่า
อ่าเข้าข้างในมากเกินไป
ใช่
อ่า และสแนปข้อมือเกี่ยวไหมฮะ
snap ข้อมือจริงๆแล้ว snap ข้อมือจริงๆข้อมือมันอัตโนมัติ snap ของมันอยู่แล้วไม่จะ snap ข้างล่างมัน snap อยู่ข้างบน
อ่า
เออ
ดังนั้นก็คือปัญหาเกิดจากการที่เราลากเข้าในใช่ไหมฮะ
ใช่จริงๆแล้วนักกอล์ฟทุกคนเนี่ยคิดว่า snap ข้อมือ snap ข้อมือนี่มันจะ snap อยู่ข้างบน
อ่า
คือ snap ปุ๊บ ข้อมือมันจะกลับมาที่เดิมอย่างนี้หมดทุกครั้งอ่ะจะกลับมาที่เดิมอย่างนี้เราจดยังไงก็อยู่อย่างนี้ไหม
อ่า
ถ้า snap ข้อมือมันอยู่ข้างบนนี่ไม่อยู่ข้างล่าง
อ่า เอ่อพี่โตริใช้เหล็กห้าสิบองศาอยู่ครับ ทำไมตีเหล็กถึง ทำไมตีเหล็กถึงฮุกครับ ตีเหล็กถึงฮุกเนี่ยนะคืนนี้เจอกันนะครับพี่โชค
ใช่
ตีเหล็กถึงฮุกคืนนี้เจอกันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงฮุก
ใช่ใช่
นะครับพี่นพพงศ์ห้าสิบหกองศา pitching ใช้งานต่างกันอย่างไรครับ
คือห้าสิบหกหลามันจะมีเบ้าอะ pitching เบ้ามันจะน้อยกว่าห้าสิบหกห้าสิบหกคือมันมีเบ้าห้าสิบหกคือเบ้าเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ pitching เนี่ยหน้าเบ้าจะเล็กกว่า คือมันจะถ้าเบ้าหนาใช้คือว่าหญ้ารับหนาหนาโอเคมันจะดีกว่า
อ่าฮะ
ถ้าเบ้าน้อย pitching เนี่ยคือเวลาลูก run ลูกชิปลูกชิปก็สู้เบ้ามีเบ้าไม่ได้
ฮะ
ถ้าชิป บางคนแล้วแต่บางคนถนัดกันไม่ถนัด
นะครับไม่มีคำถามแล้วนะครับงั้นเราก็
ครับ
นะเพราะว่าเป็นจะจะเป็นจะเป็นการไลฟ์สดสั้นนะครับที่เอ่ออ่านดูและเข้าใจได้ง่ายนะครับสำหรับใครที่ต้องการไฮบริดหรือต้องการเรียนกับ เรียนกอล์ฟกับโปรเสน่ห์แสงสุยก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้นะครับ
ไม่
นะครับ
ไม่ถ้าจะไลฟ์ยาวๆวันอาทิตย์อ่ะยาวๆ
เอ่อวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์เราจะไลฟ์ยาวหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันธรรมดามันไม่มีเวลา
วันอาทิตย์เราจะไลฟ์ยาวหน่อยนะครับแล้วใครมีคำถามก็สามารถที่จะถามเข้ามา ได้เตรียมคำถามไว้ได้เลยนะครับแล้ววันอาทิตย์เราจะได้ไลฟ์ยาวหน่อยนะครับว่ามีคำถามแบบไหนส่วนลูกเดินทางเนี่ยนะครับเราเจอกันตอนกลางคืนอยู่แล้ว สิบเก้านาฬิกานะครับต้องการเรียนกอล์ฟกับโปรเน่ก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครต้องการไฮบริดมือใหม่นะครับอย่าพลาดเลยนะครับไฮบริดยี่สิบเอ็ดองศาและยี่สิบสามองศานะครับไฮบริดยี่สิบเอ็ดองศาและยี่สิบสามองศา Giant Lock นะครับ อันละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมือใหม่พลาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ wedge ครับห้าสิบองศาห้าสิบสี่องศาห้าสิบแปดองศาสั่งจอดจอดสั่งถอยถอยอันละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้สำหรับมือใหม่นะครับเล่นได้ง่ายเลยนะครับวันนี้เราก็สรุปกันแค่เพียงเพียงแค่นี้พบกันอีกที สิบเก้านาฬิกาคืนนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนครับสนามได้ก็บางพระครับไอ้สนามกอล์ฟบางพระครับนะครับพบกันคืนนี้ครับ สิบเก้านาฬิกาสวัสดีครับ